สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ เป็นกรณีพิเศษนะครับออกปฏิบัติ ออกปฏิบัติงานนะครับ วันสบายๆนะครับก็ อยากให้เพื่อนๆนะครับได้ได้ได้ชม บรรยากาศนะครับได้ได้ชมวันบรรยากาศในค่ำค่ำคืนนะครับ แถว เขตพระราชวังนะครับวัดพระแก้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ดูเงียบๆนะครับ ไม่ค่อยมี ประชาชนหรือว่าผู้คนครับ พลุกพล่านเท่าไหร่ครับก็มีประชาชนนะครับออกมา เซลฟี่นะครับถ่ายรูป ในมุมด้านด้านขวามือนะครับเนาะ ขวามืออยู่นี่ครับ ก็ไม่ ก็ออกจะมืดๆนิดนึงนะครับเนาะ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับเดี๋ยวจะไปรอบๆนะครับลาดตระเวนไปรอบๆพระราชวังนะครับ เราจะให้ดูบรรยากาศนะครับ ของ พื้นที่ในพระราชวังนะครับเนาะ ว่าเป็นอย่างเป็นอย่างไรนะครับเนาะ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย วนไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนี้ก็ จะดู ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับ อยู่ฝั่งโน้นนะครับฝั่งซ้ายนะครับเป็นการตั้งด่านนะครับ เฝ้าระวังอีกชุดหนึ่งนะครับเนาะ ก่อนที่จะเข้าไปใน ส่วนของ มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ นี่ก็ขับลาดตระเวนให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ค่ำคืนนี้ที่ สนามหลวงนะครับเขตพระราชวังนะครับเนาะ ให้ดูบรรยากาศยามค่ำคืนครับผม ก็ได้รับคำสั่งมานะครับก็ออกมา ปฏิบัติงานสัก ชั่วคราวนะครับ ไม่น่าจะ สองชั่วโมงครับ ออกมาทำงานสองชั่วโมงครับ <laughs> ยังไงก็ สวัสดีเพื่อนๆนะครับทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะครับ ก็ รบกวนเพื่อนๆช่วยดูคลิป นะครับ YouTube มือใหม่ด้วยนะครับ ยังไงช่วยเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ พูดไม่เก่งนะครับ พูดไม่เก่งครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ที่นี่ สนามหลวงนะครับค่ำคืนนี้ครับ ที่นี่สนามหลวงครับดูเงียบนะครับเพื่อนๆก็ เป็นบรรยากาศ เงียบสงบดีนะครับสำหรับ พื้นที่สนามหลวงครับ มีก็ คนเร่ร่อนนะครับ คนเร่ร่อนคนไร้ ที่พักพิงนะครับพักผ่อน นะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับ คอยปฏิบัติงานอยู่นะครับ ตามจุดต่างๆนะครับ ส่วน งานของผมก็ เฝ้าระวังอยู่ เฝ้าระวัง ครับ ทำงานคนละส่วนกันครับผม ยังไงค่ำคืนนี้ก็นะครับให้ดูบรรยากาศรอบๆสนามหลวงนะครับว่า ช่วงนี้เป็นอย่างไรเป็นเช่นไรนะครับว่า มัน บรรยากาศมันมันเป็นยังไงนะครับเนาะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ก็
ที่เข้ามานะคะ ก็ยังอยู่สามท่านนะแอดก็ยังดูอยู่นะคะ
ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับ สนามหลวงเขตพระราชวังนะครับก็มีประมาณนี้นะครับ เงียบสนิทดีนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี และเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามชมคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ